ธรรมะวันนี้ ใช้สองแขนเหวี่ยงพรมปูพรมสำหรับเตรียมสวดมนต์ในแต่ละวัน เหวี่ยงเสียจนกล้ามเนื้อจำวงสวิงได้ อาตมาไม่เคยโฮลอินวันแต่พยายามฝึกให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีวันของแต่ละวันให้เป็นปัจจุบันของวัน วันนี้จึงได้บอกว่าการทำงานเพียงลำพัง เหมือนวันแมนโชว์ไม่ได้เก่งเท่ากับการทำงานเป็นทีม หากมีทีมที่ดี การทำงานทุกอย่างจะออกมาได้ผลสำเร็จและน่าปลื้มใจ วันนี้ประเทศไทยจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีทีมที่ดี และไม่ใช่ลำพังเฉพาะผู้ที่มีเกรดเฉลี่ยสูงสุด ไม่ได้เฉพาะคนที่มีความฉลาดที่จะบริหารประเทศชาติไปได้รอด วันนี้คนดีที่มีทีมที่งดงามย่อมทำให้ประเทศชาติไปรอด เรามีวีระช้าง เรามีวีระม้า เรามีวีระควาย ครูบาอาจารย์สอนเสมอว่าถ้าหากวันนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินจะไม่ได้เป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่หากไม่มีม้าตัวโปรดและมีใจเดียวกันกับพระองค์ หากไม่มีช้างตัวโปรดไม่มีช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร พระองค์จะไม่ได้เป็นวีรบุรุษ แต่เพราะวันนี้มีช้างที่ใจเดียวกันที่กู้ชาติร่วมกัน ทนเสียงปืนเสียงดาบและบุคคลรายล้อมมากมายโดยที่ช้างไม่ตกใจ ถือว่าเป็นใจเดียวกัน และควายของนายทองเหม็นทำให้นายทองเหม็นกลายเป็นบุคคลที่น่าจดจำ เพราะมีใจเดียวกันกับนาย ทีมถือว่ามีความสำคัญมากทีเดียว วันนี้อาตมาจึงบอกว่าเราเห็นโน้ตอุดมแต้พานิชขึ้นเวทีเพียงคนเดียว แต่เขามีทีมอยู่เบื้องหลัง โน้ตเชิญยิ้ม ขึ้นเวทีหลายคน ก็ยิ่งต้องมีทีมอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราทุกคนล้วนแต่มีทีม การที่เป็นทีมรวมตัวกันและไปฆ่าทำร้ายคนพิการจนตาย ไม่ได้เป็นทีมที่งดงาม ไม่ได้เป็นทีมที่สวยงาม ดังนั้นวันนี้เราจึงเชื่อว่า โฮลอินวัน ในแต่ละวัน นั่นคือรางวัลของคนทำงาน เจริญพร